สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามแลงนะงามๆ สวยมาก นานทีนะจะเห็น เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตก มื้อวานนี้ก็ฝนตก ฝนตกตลอด มันจะเห็นวิวสวยๆ วิวสวยๆ ท้องฟ้าแจ่มแจ้ง สีสวยๆ บรรยากาศยามแลง ฝนคือสิไปแล้วล่ะ คือสิเซาตกแล้วฝน คือจะเซาตกแล้ว คือสิไปแล้วฝนก็ดี นี่ งามงาม สวยสวย ท้องฟ้า มีโตโชคโตหมานอยู่บ่ มีโตโชคโตลาภอยู่บ่นี่ โอ้โห ดิ เอา เป็นหยังคือสีนี้บ่นี่ มันคือนี่คือสีเข้ม อันนี้คือสี ดิ งามงาม สวยสวย บรรยากาศยามแลง ถ้ามีต้นข้าวแฮ่งสิงาม อยู่ท่ง แต่หากบ่ได้ไป ค่ำแล้ว มืดแล้ว สิได้ สิมืดแล้วได้นี่ จะมืด จะมืดแล้ว ดูดิ จะมืดแล้วฝั่งทางนั้น ทางนี้ก็มืดแล้ว มืดแล้ว แต่ตรงนี้มันแจ้งเพราะว่าตะเว็นส่องขึ้นมา ตะเว็นก็จะตกดินแล้วนี่ สวยๆ งามๆ ถ่ายติ๊กต็อกไปเหลียวมาเพราะว่า โอ้ย งามหาทางนี้ ถ่ายแต่ทางนั้นน่ะ ทางนี้ยังบ่ถ่าย โอ้ มาหยัง คือมืดแท้บัดนี้ เอาไปหยัง โอ้ มันเจอมืดบ่ได้ ตะวันลับฟ้า เอาตะวันลับฟ้าก่อน ตะวันลับฟ้า พุ้นเด้ มืดแล้วได้พุ้นเด้ มืดละ มืดสลัวสลัวแล้ว บรรยากาศยามแลง ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าหลังฝนก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฟ้าหลังฝนก็ออกจะสวย จะสวยขนาดนี้ ฟ้าหลังฝน ตะวันจะไปแล้ว จะลับฟ้าแล้ว พรุ่งนี้ก็เจอกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ แสงทองส่องอำไพละมื้ออื่น เพราะว่าฝนไปแล้ว ฝนเซาละ ฝนเซาตกละ แสงทองส่องอำไพละมื้ออื่น นอนหลับฝันดีนะคะ โชคดีเด้อค่ะ วันที่ 1 เมษา หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ผู้ใดก็ดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้เงินล้าน โชคร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียด ผีเบียดให้ผีตาย คนเบียดให้คนตาย ให้โชคให้ดี มีโชค มีลาภ ให้ได้เงินทองไหลกอง เงินไหลกองทองไหลมา โชคดีกันทั่วหน้า โชคดี สุขเกษมเปรมปรีดิ์ทุกคนนะคะ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว โชคโชคหมานหมาน เฮงเฮงปังปัง ถ้าแม่นไข้ก็ไข้ใส่ใบไม้ ถ้าเจ็บก็เจ็บใส่ใบไม้ ถ้าไข้ก็ไข้ใส่ใบตอง อยู่ดีสบาย อยู่มีความสุขทุกคน โชคดีทั่วหน้ากัน สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา โชคดีกันทั่วหน้า สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโควิด โชคดีจ้า ขอบคุณมากนะคะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า